3เทคนิคภาวะผู้นำนะครับ คือผู้นำเป็นที่ มองส่วนรวมไม่ได้เพื่อมองเป็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าผู้นำต้องมองส่วนรวมนะครับ วันหนึ่งวันน่ะโปรดพิจารณาว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะครับที่ต้องแก้ไขตรงไหนนะครับ มันต้องมีนะครับเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็นิ่งเข้าไว้นะครับนิ่ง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 นะครับ เวลา การพูดนะพูดแต่สิ่งดีๆ เห็นผู้นำนะครับแบบสบายเรียบง่ายสบายนะครับสไตล์แบบเห็นไหมเหมือนผู้นำประเทศจีนเห็นไหมครับเขาเป็นคนที่พ่อแม่เขาเคยสอนนะว่าเป็นผู้นำต้องใจกว้างนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือครอบครัวนะครับนั้นก็เป็นแคบๆใช่ไหมครับแต่เพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อสังคมจะมีขันติในความอดทน มีอะไรเกิดขึ้นก็มีแต่นิ่งนะครับ นิ่งๆเข้าไว้นะครับ อดทน แล้วการแต่งเนื้อแต่งตัวก็แบบสบายๆนะครับไม่ต้องไปใส่สุด เวลาเราออกไปตามพบปะพี่น้องประชาชนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเรารู้ว่าเขาจะเกรงใจไง แต่ถ้าเราแต่งตัวแบบสบายๆแบบสไตล์แบบลูกทุ่งอะไรไปเนี่ยเข้ากันทุกนะครับ เพราะว่าเป็นผู้นำคือผู้นำอยู่ดีเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น นะครับอย่าลืมเทคนิคนะครับ เพราะว่าผู้นำมี3เทคนิคนะครับข้อที่1คือเป็นคนที่ มองส่วนรวมนะครับ มองส่วนรวม ข้อที่2คือเกิดอะไรขึ้นก็มี ให้นิ่งเข้าไว้นะครับ มีขันติและอดทนตรงนี้ ข้อที่3คือว่า มีอะไรบกพร่องนะครับ แล้วก็บทพิจารณาว่ามันสำรวจในประจำในยุคในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็สำรวจว่าอะไรที่ควรแก้อะไรที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นอะไรส่วน แก้ไปก่อนหรือว่าที่หลังนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่าผู้นำไม่ต้องมีความที่อดทน มีขันติ มีเพราะว่าผู้นำเป็นคนที่ใจเย็นนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นก็นิ่งเข้าไว้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากจะเป็นผู้นำไม่ว่าผู้นำประเทศหรือว่านายอำเภอระดับผู้ว่าระดับนายกอย่างเงี้ยเขาต้องมีแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับอย่าลืมถ้ามีประโยชน์ให้กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้เยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามีอะไรติดตามก็ครูผิงอาจจะเอาความรู้มาแบ่งให้ทุกวันนะครับ ก็สวัสดีครับ